ไม่รู้จะกินอะไรนะครับ ตอนเย็นเลยโละของในตู้เย็นที่เหลืออยู่ออกมาลองทำกินดูเดี๋ยวเสร็จแล้วดูว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ เราก็จะมา ต้มหมูเด้งกันก่อนนะครับ พอหมูเด้งเริ่มลอยนะครับ เราก็จะใส่ นี่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสนี้ลงไป อันนี้เป็นแบบแห้งนะครับ เราจะต้องต้มให้เส้นนิ่มนิดนึงก่อนนะครับ เราเอาซองเครื่องปรุงออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้เส้นมันนิ่มนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราก็จะ รินน้ำออก แล้วก็ปรุงแล้วก็ใส่ข้าวแล้วก็ใส่ไข่เยี่ยวม้านะครับ ครับพอเส้นเริ่มแตกตัวแล้วเดี๋ยวเราจะปิดไฟแล้วก็รินน้ำออกนะครับ รินน้ำออกแล้วเหลือน้ำนิดหน่อยนะครับ แล้วเราก็ใส่ข้าวที่เราเหลือลงไปนะครับ ลงกับเส้นเลย เดี๋ยวเราปรุง กันทีเดียว พอข้าวเริ่มร้อนเริ่มอุ่นนะครับ อ่าหลังจากที่แช่เย็นมาเราก็มาเติมเครื่องปรุงแล้วเดี๋ยวเราคนกัน คนให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราใส่ไข่เยี่ยวม้านะครับ เสร็จแล้วนะครับ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็เหยาะจิ๊กโฉ่วใส่ตรงไข่เยี่ยวม้าลงไปสักนิดนึงเพื่อเพิ่มรสชาติให้ไข่เยี่ยวม้า อร่อยขึ้นนะครับผม จากนั้นเดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะครับ เริ่มจากข้าวนะครับ เส้นนะครับ หมูเด้ง แล้วก็ไข่เยี่ยวม้า